ป้าเหมือนจะเป็นลมขอน้ำป้าได้ไหมจ๊ะ
อ่ะ ฉันให้ก็ได้ ดื่มให้ชื่นใจนะป้า
ทำไมหนูต้องทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ด้วย
ปากดีนักนะ สงสัยวันนี้ฉันจะได้ตบคนแก่
หนูมี่เขาไม่สนใจหุ้นบริษัทเราจริงๆหรอ ฉันว่าฉันเสนอไปราคาก็ไม่สูงนะ
ครับท่านประธาน คุณมี่เขาบอกว่าเขากลัวดูแลบริษัทได้ไม่ดีเท่าท่านประธานนะครับ ไหนจะเรื่องการดูแลลูกค้าที่บริษัทเราอยู่ในอันดับต้นๆ เรื่องมาตรฐานของบริษัทที่ท่านประธานทำไว้ดีมาก คุณมี่เขาก็เลยไม่กล้ารับช่วงต่อนะครับ
เฮ้ยหลานฉัน ถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ไหมเนี่ย
เอ่อขอโทษนะครับท่านประธาน แล้วทำไมท่านประธานต้องขายหุ้นด้วยล่ะครับ ทั้งที่บริษัทก็ยังทำกำไรได้สูง
ก็ฉันวางแผนว่าจะไปอยู่ต่างประเทศกับลูกๆนะสิ แต่ก็ห่วงที่นี่กลัวจะไม่มีคนดูแล
แล้วลูกๆท่านประธานไม่มีใครสนใจเลยเหรอครับ
โหย พวกนั้นน่ะ หัวการค้ากันซักที่ไหนล่ะ เขาไปสายแฟชั่นกัน
อ๋อครับ อืม ถ้าอย่างนั้นท่านประธานลองประกาศหาคนซื้อหุ้นดูไหมครับ ผมว่าน่าจะมีคนสนใจมากพอสมควรเลยล่ะครับ
ก็น่าคิดดูเหมือนกันนะคุณนุก แต่ฉันกลัวว่าคนที่จะมาซื้อหุ้นของบริษัท เขาจะบริหารต่อจากฉันไม่ดีนะสิ ถ้าบริษัทเจ๊งขึ้นมา พนักงานก็ต้องตกงาน ฉันสงสารพวกเขาน่ะ ถ้าจะประกาศลงต้องหาคนที่เหมาะสมจริงๆ คนที่ฉันสามารถไว้ใจและฝากบริษัทไว้ในมือเขาได้
แล้วท่านประธานใช้เกณฑ์อะไรเป็นตัวตัดสินล่ะครับว่าใครไว้ใจได้หรือใครไว้ใจไม่ได้
คุณประกาศลงไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันหาวิธีตัดสินของฉันเอง
ครับท่านประธาน
คนที่คู่ควร มันก็คู่ควรอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณพ่อ ยังไงหุ้นบริษัทนี้มันก็ตกเป็นของเราอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครกล้าสู้ราคาเราหรอก ค่ะคุณพ่อ รอฟังข่าวดีได้เลยค่ะ ค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
หนูจ๊ะ
นี่ป้า เป็นขอทานเหรอ แล้วมาจับตัวฉันทำไม
ป้าไม่ใช่ขอทานจ้ะ ป้าเป็นคนเก็บของเก่าหน้าบริษัทนี้จ้ะ
คนเก็บของเก่า สภาพแบบนี้เนี่ยนะ มันก็คงไม่ต่างกันหรอกป้า แล้วสรุปที่ป้าเอามือสกปรกสกปรกมาสะกิดฉัน มีเรื่องอะไร
เออ คือป้าหิวน้ำอะจ้ะ ป้าก็เลยจะมาขอน้ำหนู น้ำขวดนี้ถ้าหนูจะทิ้งป้าขอได้หรือเปล่าจ๊ะ
เอ้าป้า ไหนเมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่ขอทานไง แล้วมาขอน้ำฉันเนี่ยนะ
อากาศมันร้อนนะจ๊ะ ป้าเหมือนจะเป็นลมขอน้ำป้าได้ไหมจ๊ะ
จะเป็นลมเหรอป้า อ่ะ ฉันให้ก็ได้
ขอบใจมากนะจ๊ะหนูขอบใจจ้ะ
ดื่มให้ชื่นใจนะป้า
หนู ป้าแค่จะขอน้ำหนูกิน ทำไมหนูต้องทำกิริยาต่ำๆแบบนี้ด้วย
นี่ป้ากล้าว่าฉันเหรอ
ก็ป้ายังไม่ได้ทำอะไรหนูเลยหนูมาพูดกับป้าอย่างนี้ได้ยังไงล่ะหน้าตาหนูก็ไม่ได้ดูแย่ แต่การกระทำ น่ารังเกียจที่สุด
ปากดีนักนะสงสัยวันนี้ฉันจะได้ตบคนแก่ นี่เธอเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
แล้วคุณล่ะคะเป็นใครมาทำกริยาแบบนี้ทำไม
อ๋อ หรือว่าเธอจะมาซื้อหุ้นบริษัทนี้
ใช่ค่ะคุณก็จะมาซื้อเหมือนกันเหรอคะ
ตายตายมาซื้อหุ้น ฉันก็คิดว่าเป็นพวกบ้านนอกเข้ากรุงซะอีก ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ คิดจะมาซื้อหุ้นแข่งกับฉันมันก็คงจะยากหน่อยเพราะว่าพ่อฉันเป็นเจ้าของบริษัท แอล เค ที Supply รู้จักปะ
แอล เค ที Supply
อุตะ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลย คราวนี้ก็รู้แล้วสินะ ว่าใครเป็นใคร โถ่เอ้ยก็นึกว่าจะเจอคู่แข่งที่สูสี เจอแต่พวกกระจอก อ้อเธอยืนอยู่ใกล้ป้าขอทานสกปรกคนนี้ก่อนเข้าไปล้างเนื้อล้างตัวให้มันสะอาดด้วยนะอย่าให้กลิ่นสกปรกมันมาติดบริษัท
เดี๋ยวหนู หนูเอาอะไรมามั่นใจว่าหนูจะได้หุ้นบริษัทนี้
มันก็เห็นเห็นกันอยู่นะป้า หนูมีเงินไง
บางทีบริษัทนี้เขาอาจจะไม่อยากได้คนที่มีเงินอย่างเดียวก็ได้นะ เขาอาจจะต้องการคนที่คู่ควรจริงๆก็ได้
ฮะ ไม่ต้องการเงิน มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละป้าที่ไม่ต้องการ
อ้าวหนู ไม่รีบไปล่ะเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
หนูคงไม่ไปแล้วล่ะค่ะป้า บริษัทนั้นเขาทั้งรวยทั้งดูดี หุ้นของบริษัทนี้คงตกเป็นของเขานั่นแหละค่ะ
นี่หนูป้าถามหนูจริงๆหนูมาซื้อหุ้นบริษัทนี้เพราะอะไร
เออ คือหนูเปิดบริษัทเป็นของตัวเองนะคะแล้วหนูก็ติดตามผลงานของบริษัทนี้มามากพอสมควร บริษัทนี้เขาเป็นต้นแบบในการบริหารงานของหนูค่ะหนูก็เลยมาลองซื้อหุ้นบริษัทเขาถ้าราคาไม่แรงมากหนูก็พอจะสู้ไหวค่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองดูก่อนหนูป้าว่าคนดีๆอย่างหนูสู้เขาได้แน่
ค่ะ ขอบคุณนะคะป้าหนูจะไปลองดูค่ะ
ตอนนี้มีคนติดต่อเข้ามาขอซื้อหุ้นของบริษัทเราเป็นจำนวนมาก ทางบริษัทเราเล็งเห็นถึงศักยภาพของพวกคุณทั้งสองคนที่ใกล้เคียงกัน พวกคุณทั้งสองคนเลยได้มาอยู่ตรงนี้
แล้วสรุปว่าใครได้หุ้นของบริษัทนี้คะ
เออคือมันยังมีรายละเอียดที่ยังต้องแจ้งอีกนะครับ
โอ๊ย เสียเวลาเวลา ผลมันก็รู้อยู่แล้วไหม ว่าฉันก็ต้องได้อยู่ดี
ถ้าอย่างนั้นผมประกาศให้เลยก็ได้ครับ คนที่จะได้หุ้นของบริษัทเราก็คือ คุณ ลูกหมูจากบริษัท แอล เอฟ เอ็ม Corporation ครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไปไม่ได้ บริษัทก็ตั้งใหญ่โต ไม่มีรสนิยมในการเลือกเลยหรือไง ถึงได้เลือกขายหุ้นให้กับพวกบ้านนอก
ไม่ใช่หรอกค่ะ ฉันเลือกจากนิสัยและจิตใจมากกว่า
คุณป้า
ยายป้าขอทาน เข้ามาในนี้ได้ยังไง แล้วมีสิทธิ์อะไรมาพูดกับฉันแบบนี้
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้คะ คุณนุ๊กเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับ เราได้คนที่คู่ควรแล้วครับ ท่านประธาน
ฮะ ท่านประธาน คุณพูดว่าท่านประธานเหรอ
ใช่ครับ นี่คือคุณชมพูนุชประธานของบริษัทเรา
แล้วทำไมท่านประธานถึงมาแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ที่ฉันแต่งตัวแบบนี้ เพราะฉันอยากจะลองใจ คนที่มาซื้อหุ้นบริษัทฉันไง ฉันต้องการคนที่คู่ควรกับบริษัทฉัน ที่ไม่ใช่คนนิสัยต่ำทรามอย่างเธอ
หนูขอโทษค่ะ ท่านประธานลองตัดสินใจดูใหม่อีกทีไหมคะ บริษัทหนูพร้อมจริงๆนะคะ
ไม่แล้วล่ะจ้ะ หนู ฉันฝากบริษัทนี้ไว้ในมือหนูด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ หนูจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ
หนู คราวนี้รู้แล้วนะ ว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้
ฉันไม่ซื้อก็ได้ ไปซื้อที่อื่น ฮัลโหล คุณพ่อคะ หนูไม่ซื้อแล้วนะคะ บริษัทเนี้ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ คุณพ่อจะว่าหนูทำไมเนี่ย
ยินดีด้วยนะหนู
ยินดีด้วยนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ